กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการส่งเสริมและขับเคลื่อนการผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ ปุ๋ยชีวภาพ และน้ำหมักชีวภาพ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี เป็นการช่วยลดต้นทุน เพิ่มรายได้ สร้างความเข้มแข็ง และให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้ อีกทั้งสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย กรมพัฒนาที่ดินได้มีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรหมอดินอาสาใช้สารอินทรีย์เพื่อลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันจำนวน เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า กลุ่มให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ และมีกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินที่มีภารกิจหลักด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพรวมทั้งรับผิดชอบในการผลิตผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์พอดอชนิดต่างๆประกอบด้วยผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ สาม กลุ่ม รวม สิบ ผลิตภัณฑ์ ได้แก่ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ด้านปรับปรุงบำรุงดิน เพิ่มอินทรียวัตถุ ธาตุอาหารและฮอร์โมนพืช สอง ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ด้านควบคุมศัตรูพืช สาม ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ด้านรักษาสิ่งแวดล้อม อีกทั้งจัดตั้งโครงการพัฒนาการเกษตรแปลงใหญ่ สนับสนุนให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดต่างๆ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และลดต้นทุนการผลิต การขับเคลื่อนการจัดการปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีของกรมพัฒนาที่ดิน เป็นการพัฒนาคุณภาพดินตามคำแนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินรายแปลง เพื่อจัดการอินทรียวัตถุและธาตุอาหารพืชให้เหมาะสมกับระบบการปลูกพืช รวมทั้งได้ให้คำแนะนำเกษตรกรในการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยมีการเก็บตัวอย่างดินมาตรวจวิเคราะห์สมบัติทางเคมีดินในห้องปฏิบัติการ หรือใช้ชุดทดสอบคุณภาพดินแบบง่าย แอล ดี ดี Test Kit เพื่อให้มีการใส่ปุ๋ยอย่างถูกต้องในแต่ละพื้นที่ ทั้งยังส่งเสริมการใช้สารอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร พัฒนาและส่งเสริมการใช้สารอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำ และปุ๋ยพืชสด ส่งเสริมการไถกลบตอซังพืช ใช้น้ำหมักชีวภาพ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ เพื่อใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรตอซังพืช ผลักดันการตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง หมุนเวียนวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้เกิดประโยชน์และสร้างมูลค่าเพิ่ม ตลอดระยะเวลาในการส่งเสริมการผลิตและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และลดการใช้ปุ๋ยเคมี สร้างความรู้ความเข้าใจการปรับปรุงบำรุงดิน เป็นภารกิจสำคัญที่ทางกรมพัฒนาที่ดินได้สร้างการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกันขึ้น พร้อมมอบปัจจัยการผลิต ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตปุ๋ย และวิธีการนำใช้ให้กับเกษตรกร ต่อยอดนำไปผลิตใช้ในพื้นที่ของตนเอง และมีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น สามารถเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร สร้างความเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ